พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดประดู่ทรงธรรม ที่จังหวัดอยุธยา ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ วัดประดู่ทรงธรรมในปัจจุบันเกิดจากการรวมพื้นที่วัดสองวัด คือวัดประดู่และวัดโรงทาน ได้รวมวัดสองวัดนี้เข้าด้วยกันในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้เรียกชื่อวัดนี้ว่า วัดประดู่โรงธรรม ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น วัดประดู่ทรงธรรม จนมาถึงปัจจุบันนี้ พื้นที่ของวัดประดู่ทรงธรรมในปัจจุบันคือพื้นที่ของวัดโรงทาน หรือโรงธรรม ส่วนวัดประดู่ที่เป็นที่ผนวดของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรนั้น ท่านคือพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พื้นที่ของวัดประดู่จะตั้งอยู่ทางเหนือของวัดโรงทาน โดยมีคลองวัดประดู่กันระหว่างทั้งสองวัด ปัจจุบันวัดประดู่ยังเหลือซากวัดร้างอยู่ ส่วนคลองวัดประดู่ถูกถมบางส่วนไปสำหรับวัดประดู่นะคะคุณผู้ชมได้ถูกกล่าวถึงในพระราชพงศาวดารว่ามีการก่อกบฏของพวกญี่ปุ่นที่หมายจะปลงพระชนชีพ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ได้มีพระภิกษุสงฆ์ของวัดประดู่แปดรูปได้เข้ามาช่วยเหลือพระเจ้าทรงธรรม ได้เอาพระองค์เสด็จออกมาต่อหน้าญี่ปุ่น สร้างความประหลาดใจแก่กบฏญี่ปุ่นเป็นยิ่งนัก เข้ามาในวิหารกันแล้วนะคะคุณผู้ชม ที่วิหารนี้ก็จะมีการบูรณะใหม่ในสมัยรัชกาลที่สี่ และก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งต้นแบบภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนี้ก็มาจากวัดยม วัดยมนั้นได้ถูกรื้อถอนไปแล้ว ก็คงเหลือแต่ภาพวาดที่คัดลอกไว้ลงในสมุดข่อย ปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติ ในวิหารก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยสามองค์ จากการสันนิษฐานจากฐานสุกชีว่าวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาออกมาข้างนอกแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาไปดูพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมกันค่ะค่ะ นี่ไงคะ พระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ท่านนั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณผู้ชมในสมัยของท่านนะคะ ได้มีผู้พบรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาสุวรรณบรรพตที่เมืองสระบุรี ได้โปรดเกล้าให้สร้างมณฑปครอบรอบพระพุทธบาท พร้อมทั้งสร้างพระอุโบสถ พระวิหาร การประเรียน และกุฏิสงฆ์ถวายให้เป็นสมบัติในพระพุทธศาสนาที่วัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีในส่วนของอุโบสถเป็นศิลปะอยุธยาตอนปลาย บัวมีแข้งสิงรับเป็นช่วงๆ น่าจะเลียนแบบจากวัดกุดดีดาว โบสถ์หลังนี้เป็นแบบโบสถ์มหาอุด มีทางเข้าออกทางเดียว เชื่อกันว่าถ้าทำพิธีปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดแล้ว วัตถุนั้นจะขลังกว่าการปลุกเสกในโบสถ์ปกติทั่วไปเสมาหน้าโบสถ์มีลักษณะผายยอดแหลม จึงสันนิษฐานได้ว่าเป็นเสมาสมัยพระเจ้าเสือ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ